ข้อที่3บอกว่าให้ A เป็นรูปร่างอย่างเงี้ยอันนี้คือเซตใช่ไหมแล้วเซตซ้อนเซตด้วยเห็นเปล่า ตอบพี่ก่อนว่า A มีสมาชิกกี่ตัวครับ
อ่า
A มีสมาชิกกี่ตัว5ตัวถูกต้องก็คือเซตว่าง1ละแล้วก็เลข1เลข2แล้วก็เซตก้อนนั้นน่ะ1
ห้า
2แล้วก็เลข3นะฮะมีสมาชิก5ตัว โอเคข้อใดผิดครับมองแล้วตอบเลย <laughs> มองแล้วตอบเลยมีข้อมีแค่ข้อ D dog ข้อใดผิดครับ ไม่ยากมองแล้วตอบเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นใช่ไหม คืออันนี้น้องเปิดในจอที่พี่ stream ถูกป่ะมันก็จะเห็นชัดถูกป่ะ
อืม
อ่ะข้อใดผิด ข้อ A ถูกหรือผิดฮะ A ถูกหรือผิดฮะ
มันต้องดูว่าเป็นสมาชิกหรือเป็นสับเซตถูกไหม
อ๋อใช่ ข้อ A บอกว่า1กับ2เป็นสมาชิก A แปลว่าใน A เนี่ย มีเซต1 2ไหมครับ มีไหม
มีอ่ะ
ก็ถูกไงข้อ B ถูกหรือผิดครับ ข้อ B บอกว่า1 2เนี่ยเป็นสับเซตของ A ในรูปเซตอะนะ1 2เป็นสับเซตของ A แปลว่าในA เนี่ยมีเลข1เลข2ไหมมันถึงได้บอกว่าเลข1เลข2ที่เป็นเซตเป็นสับเซตของ A ฮะ ข้อ B ถูกไหม
ก็มี
ก็มีก็ถูกถูกป่ะก็ถูก นะฮะถูกนะ คืออย่างนี้นะข้อ A มันถูกเพราะตรงนี้ นี่ ถูกไหมข้อ A มันถูกเพราะตรงนี้ถูกป่ะ แต่ข้อ B มันถูกเพราะตรงนี้
เพราะว่าหนึ่งกับสอง
อย่าโอเคไหมโอเคไหมเข้าใจตรงกันนะอ่ะไปข้อ C ฮะ0เป็นสับเซตของ power set A ใช่ไหม0เป็นสับเซตของ power set A ใช่ไหม เอาจริงนะข้อ C cat เนี่ยไม่ต้องคิด
เออ
พี่พูดผิดไม่ใช่0ดิต้องบอกว่าเซตว่างใช่ไหม <laughs> ข้อ C cat เนี่ยไม่ต้องคิดเพราะเซตว่างเป็น สับเซตของ ทุกเซตโอเคป่ะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตไม่ว่าจะเป็น power set A หรือจะ power ซ้อนไปกี่ทีก็แล้วแต่ยังไงมีเซตว่างเป็นสับเซตแน่ๆข้อ C ไม่ต้องคิดข้อ C ถูกนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้อ D dog ละ เห็นไหม ข้อ D dog ผิด แก้ให้ถูกแก้ยังไงครับ แก้ให้ถูกแก้ยังไงฮะ เราเห็นแล้วแหละ D dog ผิดแน่ๆจะแก้ให้ถูกแก้ยังไงครับ ต้องแก้ยังไงให้มันถูก เพราะว่าใน A ไม่มีตัวที่เซตซ้อนเซตถูกป่ะมีแค่เซตเดียวถูกป่ะ เพราะนั้นแก้ยังไงให้มันถูกครับ
อืม
ว่ามาแก้ให้ถูก
แล้วมันคือเป็นเซตซ้อนเซต
ก็เอาเซตออกไปตัวหนึ่งใช่ไหม เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อย่างนี้เหรอ นี่เหรอใช่ป่ะ
ได้เหรอ
ทำไมไม่ได้ ก็1 2เป็นสมาชิก
ไม่รู้
A
ก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ว่าก็ไม่รู้มันทำได้หรือเปล่า
ทำได้ แต่ตัวนี้มันไปซ้ำข้อ A เพราะนั้นแก้แบบอื่นนี่แก้แบบอื่น บังคับให้ตัวซ้ายยังเป็นเซตซ้อนเซตอยู่แล้วแก้ยังไงให้ถูกครับ <laughs> โอ้โหใบ้ขนาดนี้
มันสับสนเหรอ
เป็นสับเซตครับจบเลยโอเคไหม
อือฮึ
ทำไมเซตซ้อนเซตของ1 2ถึงเป็นสับเซต A ครับ
เพราะว่า ก็เหมือนข้อบีปะ
ใช่นะเพราะว่ามันมีตัวนี้ถูกไหม
อืม
นะตามนั้นจบ